ตอนพายผลไม้ของโปรดของคุณแม่
วันหยุดสุดสัปดาห์ไบรกับแบมเบิลกำลังจะไปหาไวโอเลตเพื่อทำพายกัน ไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
แบมเบิลเร็วๆเข้าทุกคนกำลังคอยเราอยู่นะ
เอาละจ้าแป้งเสร็จแล้ว
ว้าว
ตอนนี้เรามีแป้งกับผลไม้แล้วนะที่เราต้องการคือน้ำผึ้ง
คุณนายโอแฮร์เรามาแล้วครับ
นี่น้ำผึ้งครับ ขอบใจจ้ะแบมเบิล เอาล่ะฉันจะทำพายก่อนนะคอยดูให้ดีๆนะจ๊ะ
ครับ
ก่อนอื่นเราจะเอาพายมาแผ่แป้งออกมาด้วยการใช้ที่นวดแป้งทำแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราก็เอาพายที่แผ่แล้ววางลงในถาดทำให้มันแบนราบ แล้วก็ใช้ส้อมเพื่อทำให้แป้งเป็นรูนะจ๊ะ
ฮะต้องทำเป็นรูเพื่ออะไรอะครับ
ที่ทำให้มันเป็นรูก็เพื่อไม่ให้มันระเบิดในเตาอบเหมือนลูกโป่งยังไงล่ะจะทำให้เป็นรูสวยๆก็ได้หรือทำให้มันใกล้ๆกันแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ ทำให้มันดูเหมือนกับของฉันนะ
แม่คะแม่ทำไงต่อคะ
ต่อไปเราก็จะทาน้ำผึ้งลงบนแป้งนะ จากนั้นก็วางผลไม้ลงไป แล้วก็ทาน้ำผึ้งลงไปอีกนะจ๊ะ และสุดท้ายเราจะเอาแป้งที่ตัดเป็นแถบยาวๆวางด้านบน เรียบร้อยแล้ว
ว้า
วผมดมหน่อยได้ไหมครับเฮ้ยหอมจังเลย
แบมเบิลเดี๋ยวน้ำลายหยดลงไปหรอก
ทนรออีกนิดนะหลังจากสุกแล้วมันจะหอมกว่านี้อีกจ้ะต่อไปนี้ก็ไปล้างมือแล้วก็เตรียมตัวได้แล้วนะ เอาละจ้าทุกคนล้างมือกันแล้วใช่ไหม
ล้างสะอาดแล้ว
ครับ
ดีจ้ะนี่ของเธอนะ ว้าว
อร่อยจังเลย
คุณนายโอแฮครับผมอยากทำพายอร่อยๆให้คุณแม่จังเลยครับ
ผมด้วยผมก็อยากทำพายที่สวยที่สุดให้คุณแม่ครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่บางทีฉันจะลองทำพายให้พ่อเอาแบบที่พ่อชอบพ่อต้องมีความสุขแน่ๆเลยอ่ะ
<laughs> ฉันยังมีผลไม้มากพอ ทำไมไม่ทำพายซะที่นี่เลยล่ะจ๊ะ
เย้
มาแล้วจ้าเลือกผลไม้ที่เธออยากใช้ได้เลยนะ
ว้าว <laughs> ฉันเลือกแอปเปิลแล้วกันพ่อฉันชอบแอปเปิลมากเลย
ฉันชอบกล้วยหอมถ้าครอบครัวของฉันชอบกล้วยหอมนะ
งั้นฉันเลือกลูกพีชแล้วกันนะ
ผิดแล้วล่ะผลไม้ที่แม่ชอบก็คือแอปริคอตต่างหาก
ไม่ใช่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ต่างหาก
แอปริคอตเชื่อฉันสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ชอบสตรอเบอรี่นะ บรายแบมเบิลเกิดอะไรขึ้นจ๊ะพวกเธอเถียงกันเรื่องอะไรเหรอฮะ
ผมอยากทำพายแอปริคอตแอปริคอตเป็นผลไม้โปรดของแม่ผมจำได้แม่นเลยครั้งหนึ่งตอนเราไปเก็บแอปริคอต แม่ครับลองดูนี่สิครับ อร่อยมาก
อร่อยจ้ะ แอปริคอตที่ลูกเก็บเนี่ยดีที่สุดเสมอจ้า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ เมื่อวานผมไปเก็บสตรอเบอรี่กับแม่ ลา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 แม่ครับแม่ว่าลูกนี้สุกไหมครับ
อ๋อสีแดงแบบนั้นน่าจะสุกนะจ๊ะ
แม่ครับกินสิครับ
อ๋อได้จ้ะ
แม่ครับแม่ชอบไหมครับ
ชอบสิจ๊ะ
แล้วไงของโปรดแม่ก็ยังเป็นแอปริคอตอ่ะ
นายไม่เข้าใจหรอกโถเอ้ยเอาละเอาละไม่ต้องทะเลาะกันฉันแน่ใจว่าแม่เธอชอบทั้งสองอย่างนะจ๊ะ
เอางี้ไหมเราทำพายทั้งสองอย่างดูสิแม่จะชอบอันไหนมากที่สุดนะ
<laughs> งั้นก็ได้ เฮ้ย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 
นี่ <laughs> พายของฉันใหญ่กว่า
เฮ้ย ของฉันใหญ่กว่า
ฮะ
เฮ้ย ฮึ
ฉันจะทำของฉันให้ใหญ่กว่า
เฮ้ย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 
ดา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  ดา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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะบรายแบมเบิล
ผมขอโทษครับ ผมบังเอิญทำผลไม้หกหมดเลย
ผมอยากได้แป้งใหม่ครับผมทำมันขาด
ของผมก็ขาดเหมือนกันอ่ะงั้นเราขอชิ้นใหม่ได้ไหมครับ
ฉันจะดูให้ว่ามีเหลือไหมนะจ๊ะ เฮ้ย เหลือแป้งเพียงแค่ชิ้นเดียวทำพายด้วยกันเถอะนะ วิจ๊ะป่านนี้พายแอปเปิลของวิคงเสร็จแล้วล่ะ
โอ้ยอดเลย
คุณนายโอแฮครับช่วยอบของผมเป็นรายต่อไปได้ไหมครับ
โอ้ได้สิจ๊ะ เฮ้ย
และอย่าทำขาดอีกล่ะ
เฮ้ย
นี่พวกเราดูสิ ฉันทำพายแอปเปิลได้แล้ว ลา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 
เฮ้ย ฉันอยากทำพายของตัวเองไบรท์ปล่อยเลยนะ เฮ้ย
นายใส่สตรอเบอรี่ทางโน้นฉันจะใส่แอปริคอตตรงนี้แบบนี้เป็นไง
ก็ยุติธรรมดี
ว้าวหอมจังเลย
ฉันจะกลับบ้านแล้วนะพ่อฉันจะได้ลองชิมอ่ะ <laughs> แล้วเจอกันนะ
บายแบมเบิลฉันก็ต้องกลับแล้วโชคดีนะ
บายแบมเบิล นี่ผลไม้ของพวกเธอ
ขอบใจนะไวโอเลต
พวกเธอเป็นทีมที่ดีจังเลย
แน่นอนอยู่แล้ว ผลไม้เรียบร้อยจะต้องอร่อยแน่เลยทีนี้ก็ต้องเติมน้ำผึ้งอีกหน่อย ไม่เหลือเลยอ่ะ โอ้ยทำยังไงดีล่ะ
อันนี้ใช้ของฉันสิ
ขอบใจนะบราย
นี่หวานจังเลยอ่ะ นี่ชิ้นนี้เปรี้ยวอ่ะ
นายกัดผลไม้ทำพายของแม่ทั้งหมดไม่ได้นะมาให้ฉันช่วยกันแล้วกัน
สีเหลืองอันนั้นไม่หวานเหรอ แน่ใจนะว่าอันนั้นไม่เปรี้ยวอ่ะแบมเบิลนายไม่ต้องชิมมันแล้วถ้า
เป็นไงหวานไหมล่ะ
หวานจังเลยอ่ะแบมเบิลนายนี่เก่งจริงๆ
เรียบร้อย
ว้าว แบมเบิลขอบใจนะ
เรามาใส่พายข้างบนกันเถอะ
ดี
ไบรท์นี่จะต้องเป็นพายที่อร่อยที่สุดแน่เลย
แบมเบิลแป้งติดเต็มหน้าเลยอ่ะ
ดีกันแล้ว
บรายแบมเบิลแม่กลับมาแล้วจ้า เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย
แม่ครับวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ให้แม่ด้วยล่ะ
ให้แม่เหรอจ๊ะ
1 2 3
แต่แต่ พายผลไม้ของโปรดแม่ครับ
โอ้ หอมจังเลยลูก
แม่ครับเครื่องนี้แอปริคอตครับ
ฮะเครื่องนี้สตรอเบอรี่ครับ
แม่ครับลองชิมสิครับผมทำเพื่อแม่เลยนะอันเนี้ย
อร่อยจ้ะ
<laughs>
ฮะ โอ้แม่ครับแม่ครับลองของผมด้วยแม่ต้องชอบแน่เลย
จ้า ชิ้นนี้ก็อร่อยจ้ะ
แม่ครับแม่ครับแอปริคอตเป็นของโปรดแม่ใช่ไหมครับ
แม่ครับแม่ครับสตรอเบอรี่ของโปรดแม่ใช่ไหมครับ
อุ๊ยเอาล่ะสิ <laughs> ผลไม้โปรดของแม่ที่จริงแล้วไม่ใช่แอปริคอตหรือว่าสตรอเบอรี่หรอกลูก ผลไม้โปรดของแม่ก็คือผลไม้อะไรก็ตามที่บรายกับแบมเบิลเอามาให้แม่เพราะแม่น่ะรักลูกทั้งสองคนมากที่สุดไงจ๊ะ ไง
อร่อย
จังเลย หวัดดีเพื่อนๆ วันนี้ที่บ้านไวโอเลตไบรท์กับผมพยายามที่จะทำผลไม้โปรดให้คุณแม่ แต่ว่าเราได้เรียนรู้ว่าที่จริงของโปรดแม่ก็คือเมื่อเราสองคนพยายามอย่างดีที่สุดแล้วเจอกัน